รีเลย์ห้าขาแบบนี้เนี่ย ของใครเสียเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะ เพราะว่า ดูว่ามันเป็นส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาคือ ไอ้ connector มันค้าง คือมันติดค้างมันทำงานตลอดเลย วิธีคือให้งัดตรงนี้ออกมา ที่เจอหลายตัวละ ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้ต่ออะไรนะ แต่มันจะเสียบอยู่ตรงนี้ พอมันเสียบอยู่ตรงเนี้ย พอนานๆเข้ามันร้อนอ่ะ มันทำให้ไอ้นี้มันติดกัน บางทีมันก็ค้าง ดึงตัวนี้ออกไปเลยครับ ดึงออกไปเลย ฟึบเนี่ย เดี๋ยวเราลองต่อดูนะ เดี๋ยวจ่ายไฟสิบสองโวลต์ เนี่ย อ่ะ โอเคละ แค่ได้ปกติแล้วครับ เห็นไหม นี่ ใช้ได้แล้วครับ เห็นไหม ไม่ต้องซื้อใหม่